สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ ในคลิปนี้เราจะมารีวิวเจ้า TECNO SPARK สี่สิบ ห้าจี ครับ เป็นสมาร์ทโฟน ห้าจี ตัวเริ่มต้นจากทาง Tecno นะครับผม ตัวนี้เนี่ยจะวางจำหน่ายด้วยกัน สอง รุ่นเนาะ ก็จะมีตัว แรม สี่ ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ขายอยู่ที่ สี่พันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาท แล้วก็ตัว แรม แปด ROM สองร้อยห้าสิบหก กิกขายอยู่ที่ ห้าพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ ก็เป็นมือถือ ห้าจี ตัวเริ่มต้นของเขาเลย ใครที่อยากได้สมาร์ทโฟน ห้าจี เอามาไว้ใช้งานนะครับ ผมแนะนำเลยตัวนี้เนี่ยไม่ผิดหวังเลยเนาะ โอเคครับ ใช้งานมาเป็นยังไงบ้างมาเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังครับหนึ่งแหละขอพูดในเรื่องดีไซน์ตัวเครื่องก่อนแล้วกันดีไซน์ตัวเครื่องทำออกมาได้เรียบหรูดูดีมากๆเลยนะครับก็คือเกินราคาเลยในเรื่องตัวดีไซน์ของเขาเนาะเป็นมือถือที่บางเฉียบ แต่ว่ามีความแข็งแรงทนทานนะครับทุกคนสีที่ผมได้มาเนี่ยจะเป็นสีแดงนะครับฝาหลังของเขาเนี่ยจะเป็นหนังนะครับโมดูลกล้องเนี่ยก็จะเป็นทรงแนวนอนแบบนี้นะครับ ตรงนี้เนี่ยได้กล้องหลังมาตัวเดียวนะครับ เป็นกล้องหลัง ห้าสิบ เมกะพิกเซล แล้วก็ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นตัวเซ็นเซอร์ ไอ อาร์ Remote นะครับผม เป็นแนวนอนแบบนี้เนาะ ฝาหลังก็คือเป็นหนังสวยดีมากครับทุกคน ตัวขอบเนี่ยจะเป็นขอบเหลี่ยมนะครับ เนี่ยครับแบบนี้เลย ความหนาของเขาอยู่ที่ เจ็ดจุดเก้าเก้า มิลลิเมตรนะครับ แบตเตอรี่ หกพัน มิลลิแอมป์เนาะ มีแจ็ค สามจุดห้า มาให้ด้วยนะ แล้วก็ตำแหน่งลำโพงเนี่ยจะอยู่ด้านบนแบบนี้นะครับ เป็นลำโพงตัวเดียวเนาะ ถ้าเราเอามือปิดไว้ตรงนี้เนี่ยลำโพงมันก็ยังออกตรงรูนี้อยู่นะครับทุกคน ไม่ได้แบบดับหายไปเลยนะครับ ความปลอดภัยของเขาก็สแกนลายนิ้วมือบนหน้าจอครับที่ใช้งานได้ง่ายแล้วก็รวดเร็วแบบนี้ แต่ว่าเสียดายเนาะตัวกล้องหน้าเนี่ยก็จะเป็นตัวกล้องหน้าแบบหยดน้ำนะครับไม่ได้เป็นตัวกล้องหน้าเจาะรูส่วนตัวมองว่าดีไซน์ตัวเครื่องใน rate ราคานี้เขาทำออกมาได้สวยเลยนะครับประมาณนี้เลย ถือว่าดูดีครับภายในกล่องแถมเคสมาให้ด้วยเนาะสีที่ผมเลือกมาจะเป็นสีแดงก็ได้เคสสีแดงนะครับทุกคนในส่วนของเรื่องการใช้งานนะครับก็มาพร้อมกับหน้าจออยู่ที่ หกจุดเจ็ดห้า นิ้วความละเอียดที่ได้มาเนี่ยเป็น HD Plus นะครับมาพร้อมกับหน้าจอ refresh rate อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ตัวนี้ผมชอบอย่างหนึ่งเลยก็คือตัว refresh rate ของเขาเนี่ยเราสามารถที่จะปรับได้นะครับทุกคน ให้ทุกคนมาที่ตั้งค่าการแสดงผลแล้วก็ความสว่างครับเลื่อนมาตรงนี้ครับอัตรา refresh rate หน้าจอก็จะมีอัตโนมัติเนี่ยถ้าใช้งานทั่วไปผมแนะนำให้ปรับไว้ที่อัตโนมัติเนาะเพราะว่าเขาจะแบบเลือกตามการใช้งานจริงของเรานะครับหรือว่าใครที่อยากจะประหยัดแบตหน่อยนะครับผมมีแผนที่จะเดินทางอย่างเงี้ยก็ปรับไว้ที่ หกสิบ เฮิรตซ์เนี่ยก็จะช่วยแบบยืดอายุตัวแบตเตอรี่ของเรานะครับหรือว่าใครที่ต้องการแบบ performance จัดๆเลยเนี่ยก็แนะนำตัวนี้เลยนะครับผม หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ก็จะลื่นไหล smooth มากยิ่งขึ้น เราสามารถที่จะเลือกแล้วก็ปรับได้ครับก็การ touch การสัมผัสต่างๆดีครับการแสดงผลดูคอนเทนต์ก็จอสวยใสสดดีเนาะฟังเพลงอะไรต่างๆเนี่ยก็ดูดีเลยนะครับในการ touch ก็ดีเล่นเกมก็ดีนะครับผมในเรื่องตัวหน้าจอของเขาก็ถือว่าให้มาดีครับทุกคน touch ใช้งานได้ลื่นๆเลยแล้วหน้าจอใหญ่ด้วย หกจุดเจ็ดห้า นิ้วนะครับก็แน่นอนครับใช้งานได้เต็มที่อยู่แล้วเนาะแล้วก็ในเรื่องตัวชิปของเขานะครับที่ได้มาเนี่ยก็จะเป็นตัว MediaTek Dimensity หกพันสี่ร้อย ห้าจี Plus นะครับทุกคนก็เป็นชิปตัวที่ดีมากๆเลยนะสำหรับมือถือที่ขายใน rate ราคา สี่พัน นิดๆนะครับได้ชิปตัวนี้มาคะแนน AnTuTu เนี่ยผม test ออกมาแล้วได้ที่ ห้าแสนห้าหมื่น เลยนะครับทุกคนคะแนนข้างในของเขาก็ประมาณนี้ ตัวเครื่องที่ผมได้มาเนี่ยก็จะเป็นตัว แรม สี่ ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกนะครับก็เป็นตัวเริ่มต้นนั่นแหละก็ถือว่าใช้งานได้ครับเพราะว่าคะแนน AnTuTu เยอะมาก ถ้าเป็นมือถือที่ขายใน rate ราคาเดียวกันนะครับก็จะอยู่ประมาณแบบ สองแสน สามแสน เองเนาะแต่ว่าตัวนี้เนี่ยได้มาที่ ห้าแสนห้าหมื่น เลยนะครับในส่วนตัวคะแนนของเขาอย่างที่ผมแจ้งไปครับก็จะมีวางจำหน่ายด้วยกัน สอง รุ่น แรม สี่ ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด สี่พัน สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท แรม แปด ROM สองร้อยห้าสิบหก ห้าพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ ใครที่แบบอยากจะใช้งานแบบลื่นๆ เพิ่มงบนะครับ ก็จะเป็นตัวแรม แปด ROM สองร้อยห้าสิบหก เนี่ยก็จะใช้งานได้ลื่นไหลมากกว่าตัวเริ่มต้นของเขานะครับผม ในส่วนการใช้งานนะครับผมโซเชียลมีเดียทั่วไปก็ไถฟีด Facebook ได้ลื่นๆเลยนะครับผม ลื่นไหล smooth ดีนะครับ ดาวน์โหลดอะไรต่างๆก็รวดเร็วดีเนาะ หรือว่าจะเป็นการดูคลิปใน TikTok อย่างเงี้ยก็สามารถที่จะดูได้ smooth ดีนะครับ โหลดเร็วดีนะครับผมในเรื่องการใช้งานทั่วไปก็ลื่นไหล smooth ดีครับสำหรับตัว แรม สี่ ในปี สองพันยี่สิบหก เนี่ยก็ยังพอใช้งานได้อยู่นะครับทุกคน รวมถึงในเรื่องการเล่นเกมตัวเกม อาร์ โอ วี ตัว แรม สี่ นะครับก็ทำออกมาได้ดีครับ ลื่นไหล smooth ดี frame rate อาจจะไม่ได้นิ่งอยู่ที่ ห้าเก้าหกสิบ เนาะก็จะมีแกว่งบ้างนะครับ แต่โดยรวมแล้ว feeling ในการ touch ดี จอสวยใสดีครับ เล่นเกมได้ smooth ดี ความร้อนคุมได้ดีด้วยสำหรับการเล่นเกมของเขานะครับตัวเกม พับจี Mobile เล่นได้นะครับทุกคนลื่นไหล smooth ดีเนาะตัว gyro เนี่ยมีให้ใช้งานก็จริงแต่ว่า ปิดไว้ดีกว่านะครับมือถือใน rate ราคานี้มันอาจจะไม่ได้คมอาจจะแบบใช้งานไม่ได้อย่างที่ต้องการมากนักนะครับผมแต่ว่าโดยรวมแล้วภาพรวมแล้วการเล่นต่างๆ ผมว่าภาพสวยดีกราฟิกสวยดีนะครับการเล่นตัวเกม พับจี Mobile ก็ถือว่าเขาทำออกมาได้ดีเหมือนกันนะครับผมโดยรวมแล้วในเรื่องตัวชิปในเรื่องตัวประสิทธิภาพการใช้งานของเขานะครับส่วนตัวมองว่าใช้งานได้ครับถึงแม้ว่าจะเป็นตัวแรมสี่เนาะก็มีความลื่นไหลมีความ smooth ดีนะครับและตัวนี้นะครับเขาก็มาพร้อมกับฟีเจอร์ เอ ไอ นะครับทุกคนแน่นอนครับเป็นมือถือที่ขายใน rate ราคา สี่พัน นิดๆที่ให้แบบฟีเจอร์ เอ ไอ มาแบบนี้เลยนะครับทุกคนก็ถือว่าเนี่ยครับเยอะใช้ได้เลยเนาะก็จะมีในส่วนตัววาดวงกลมเพื่อค้นหาก็มีให้ใช้งานนะครับอยู่ตรงนี้เลยเราสามารถที่จะเลือกใช้งานของเขาได้เลยนะครับผมก็ถือว่าโดยรวมแล้วภาพรวมแล้วการใช้งานทั่วไปลื่นไหล smooth ดีครับแล้วก็ในเรื่องการใช้งานตัวกล้องมาพร้อมกับกล้องหน้าเซลฟี่ความละเอียดอยู่ที่ ห้า เมกะพิกเซลครับกล้องหลังเนี่ยก็จะได้เป็นกล้องหลังตัวเดียวนะครับความละเอียดอยู่ที่ ห้าสิบ เมกะพิกเซลอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นตัวเซนเซอร์ ไอ อาร์ Remote Control นะครับเอาไว้ปรับแต่งแทนตัวรีโมทของเราเนาะถ้ามันหายอย่างเงี้ยนะครับก็สามารถที่จะใช้ได้ครับผมการใช้งานตัวกล้องเป็นยังไงบ้าง ผมว่าตัว ยู ไอ ของเขาเนี่ยเขามีฟีเจอร์ให้เราใช้งานได้ครบดีนะครับทุกคน อย่างเช่นตัวนี้ครับตัวภาพบุคคล เอ ไอ จี ซี นะครับเราสามารถที่จะเลือกใช้งานได้เนาะแล้วก็ตัววิดีโอนะครับเราสามารถที่จะบันทึกได้สูงสุดอยู่ที่ สอง เค สามสิบ เอฟ พี เอส เลยนะครับหรือว่าจะเลือกไว้ที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี หกสิบ เอฟ พี เอส ก็ได้นะครับทุกคนก็เอาไว้แบบถ่ายคลิปลง TikTok อย่างเงี้ยตัวนี้ผมถือว่าดีเลยเนาะเพราะว่าสมาร์ทโฟนทั่วไปที่ขายใน rate ราคานี้เนี่ยส่วนมากก็จะได้ หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ เอฟ พี เอส นะครับผมแต่ว่าตัวนี้เนี่ยให้มาถึง สอง เค เลยก็ถือว่าดีมากครับแล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นภาพถ่ายทั่วไปหน้าชัดหลังเบลอทำได้ครับโหมดประสิทธิภาพในที่มืดมีไม่ใช้งานอยู่แล้วแล้วก็ฟีเจอร์อื่นๆอยู่ตรงนี้ครับถ่ายกล้องหน้ากล้องหลังได้พร้อมกันนะครับสำหรับตัววิดีโอของเขาเนี่ยก็ถือว่าให้มาดีมาก แล้วก็ผมมีโอกาสได้ไปลองใช้งานมานะครับถ้าเป็นการถ่ายภาพวิวเนี่ยแน่นอนครับภาพวิวก็เก็บรายละเอียดอะไรต่างๆ ได้สวยได้ครบดีอยู่แล้วเนาะประมาณนี้ตัวกล้องหน้าเซลฟี่ความละเอียด ห้า เมกะพิกเซลนะครับก็ดูได้ในระดับหนึ่งครับอัพลงโซเชียลมีเดียก็พอดูได้อยู่นะครับผมกล้องหลัง ห้าสิบ เมกะพิกเซลถ่ายภาพที่แบบต้องการเห็นรายละเอียดชัดเจนก็สามารถที่จะถ่ายได้นะครับสามารถที่จะซูมดูรายละเอียดได้ขนาดนี้เลยนะครับจัดเต็มแบบนี้เลยสำหรับตัวกล้องหลังของเขาเนี่ยใช้งานได้ดีครับถ่ายภาพบุคคลก็สวยดีเนาะเนี่ยครับทุกคนเก็บรายละเอียดได้ครบดีสำหรับในเรื่องการใช้งานตัวกล้องของเขานะครับแล้วก็ตัวนี้ครับแน่นอนเขามีในส่วนตัวฟีเจอร์ เอ ไอ ให้เราใช้งานด้วยนะมาตรงแก้ไขครับทุกคนแล้วก็มาตรงนี้ครับ เราสามารถที่จะลบวัตถุได้ครับ หรือว่าจะเป็นตัวขยายภาพ เอ ไอ ก็ได้นะครับทุกคน เราสามารถที่จะขยายตัวภาพของเราได้นะครับ สมมติว่าเราถ่ายมาเนี่ยตัวภาพเนี่ยมันแคบเกินไป เราก็มาติ๊กเลือกตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็เริ่มการขยาย รอเขาแป๊บหนึ่งครับผม เขาก็จะขยายให้เรานะครับ พอเขาขยายเสร็จแล้วตัวภาพของเราเนี่ยก็จะดูกว้างขึ้นนะครับทุกคน อันนี้คือตัวภาพแบบต้นแบบเนาะ อันนี้คือขยายเสร็จแล้วนะครับ ผมว่าเขาทำออกมาได้ได้เนียนนะ รอยตรงรอยต่ออะไรต่างๆเนี่ยก็ดูสมจริงมากๆนะครับทุกคน ก็ประมาณนี้ครับ มีฟีเจอร์นี้ให้ใช้งานครับในมือถือที่ขายใน rate ราคา สี่พัน ถือว่าให้มาดีมากๆเลย เดี๋ยวตัวอย่างภาพถ่ายผมขึ้นให้ดูนะครับ เราก็มาต่อกันที่การใช้งานต่อเนื่องนะครับทุกคนเขามาพร้อมกับแบตเตอรี่ความจุอยู่ที่ หกพัน มิลลิแอมป์นะครับ ตัวเครื่องมีความหนาอยู่ที่ เจ็ดจุดเก้าเก้า มิลลิเมตรครับผม บางเบาสวยแข็งแรงทนทานครับ การใช้งานแน่นอนครับเขาใช้งานได้ยาวนานอยู่แล้วเนาะทั้งวันเนี่ยก็คือเหลือเฟือเลยนะครับ ถ้าคนแบบทิ้งไว้ standby เนี่ย สามสี่ วันได้แบบสบายๆเลยนะครับเหมาะคนที่แบบจะซื้อให้แบบผู้สูงอายุอย่างเงี้ยเนาะท่านอาจจะไม่ได้แบบใช้งานอะไรหนักมากรอรับสายจากลูกหลานอันนี้ก็ทิ้ง standby ไว้ได้แบบนานๆเลยนะครับส่วนการชาร์จก็แน่นอนครับมาพร้อมกับการชาร์จ สิบแปด วัตต์นะครับผมหัวชาร์จที่แถมมาในกล่องอาจจะไม่ได้เร็วเวอร์วังอลังการก็ชาร์จทิ้งไว้แล้วไปทำอย่างอื่นนะครับกลับมาก็มีแบตเตอรี่เพียงพอต่อการใช้งานนะครับแบตเตอรี่ใช้งานได้อึดครับทุกคน test เกมไปหนึ่งชั่วโมงใช้แบตไปเพียงแค่ สิบสามเปอร์เซ็นต์ เองนะครับผมแล้วก็ตัวเสียงของเขานะครับเป็นลำโพงตัวเดียวอยู่ด้านบนเป็นระบบเสียง ดี ที เอส นะครับเสียงดีครับผมการเชื่อมต่ออื่นๆก็มี FreeLink ให้ใช้งานมี เอ็น เอฟ ซี นะครับตัวนี้เนี่ยเชื่อมต่อ ห้าจี ดาวน์โหลดอะไรต่างๆเนี่ยได้ค่อนข้างที่จะเร็วแล้วก็แรงมากๆเลยนะครับ Wi-Fi จับได้ตัว สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ ห้า กิกะเฮิรตซ์ นะครับผมตัวเครื่องมีความแข็งแรงทนทานนะครับกันน้ำกันฝุ่นได้ในระดับ ไอ พี หกสิบสี่ เลยนะครับก็เป็นมือถืออีกหนึ่งรุ่นที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับสำหรับคนที่อยากได้สมาร์ทโฟน ห้าจี เอามาไว้ใช้งานใน rate ราคาที่ไม่สูงมากเนาะดีไซน์ตัวเครื่องสวยนะครับผมทำออกมาได้ดูดีมากๆแล้วก็ฟีเจอร์การใช้งานต่างๆมีมาให้ใช้งานครบเลยนะครับไอที่กำลังสนใจอยู่แนะนำเลยนะครับสำหรับเจ้า TECNO Spark สี่สิบ ห้าจี เครื่องนี้ครับ